สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับที่ Israel ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ ซึ่งเวลาที่นี่เดินช้ากว่า Thai ห้าชั่วโมงณตอนนี้ ที่ Thai ก็น่าจะบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เวลาเพิ่งปรับช้ากว่า Thai เมื่อคืนนะครับ ห้าชั่วโมง ปกติจะช้ากว่า Thai สี่ชั่วโมงพาเดินดูชมย่านชานเมือง กำลังก่อสร้างตึกใหม่ๆทั้งนั้นเลย โซนนี้มีแต่ตึกสูงครับ ไม่ค่อยมีบ้านคนเลยครับ เป็นตึกทั้งนั้น วันนี้วันหยุด ก็เลยไม่ค่อยเห็นผู้คนครับ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ติดบ้าน บนท้องถนนก็รถก็ไม่ค่อยวิ่งครับ รถสาธารณะนี่ไม่วิ่งเลยครับ จะวิ่งอีกทีก็ตอนเย็น ห้าโมงเย็น หกโมงเย็น ห้างก็จะเปิด ไม่ใช่ห้าง เป็นพวกร้านค้าที่เขาอยากจะเปิด เขาก็จะเปิดประมาณ หกโมงเย็นถึงสองทุ่มถึงทุ่มหนึ่งแล้วแต่ครับ ให้เวลาแค่นั้นครับ ชั่วโมงสองชั่วโมง ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า แดดมันส่องเงียบเหงาครับ เหมือนเมืองร้าง อยากถ่ายหนังซอมบี้ หนังเมืองร้างนี่ Israel เหมาะเลยเนี่ย <laughs> ไม่ต้องทำ location เทียม location จริงไปเลยนั่นห้างเมื่อกี้เดินมาเจอคน เอ่อ ฟิลิปปินส์ เขาทักเราปีนอยปีนอย เราไม่ใช่เราคน Thai <laughs> โซนนี้ก็คน Southeast Asia บ้านเราเยอะครับ โซนอาเซียน ฟิลิปปินส์ เวียดนาม กัมพูชา แต่กัมพูชาน้อยครับเมืองนี้ นี่น่าจะเป็นห้างใหญ่สุดเมืองที่ผมอยู่แล้วครับ กำลังเดินกลับห้อง มาเดินเล่นชานเมือง โอ้ โซนนี้ลมเย็นมาก โซนนี้ก็เริ่มจะเป็นบ้านคนแล้วครับ ตึกไม่สูงเท่าโซนเมื่อกี้ อันนี้โซนจะเข้าเมือง ขอบคุณที่รับชมครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน แบตจะหมด <laughs> เดินเล่นทั้งวัน เดินแต่เช้า สำรวจเมือง ขอบคุณอีกครั้งครับ